สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด เสนอ
กินชอบกินขนมชอบกินลูกอมชอบกินจุ๊บจี๊บกินจนพ่อแม่มองเพื่อนฝูงพี่น้องทำตาปริบๆถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ต้องพุงไม่โตต้องฟิตอีกนิดเราจะเลิกลงพุงจะลดไขมันรวมขบวนการไร้พุงหากพวกเรากำลังลงพุงจงออกกำลัง เอาแต่กินก็จงระวังเอวออกข้างๆออกกำลังให้อารมณ์ดีเลือกกินให้ดี สุขภาพจะดีเพราะให้มีพุงพุงพุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุง
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับขบวนการไร้พุงครับมาพบกับผมทอมหัวหน้าขบวนการไร้พุงครับรายการเรียลิตี้โชว์นะครับผมที่อยากให้คนไทยหันมาใส่ใจสุขภาพครับสร้างสรรค์ความคิดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสครับและในวันนี้ครับตัวแทนทั้งสองคนของเรานะครับผมนั่นก็คือน้องแก๊งซึ่งเป็นตัวแทนจากเด็กที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือน้องบีมนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของเด็กที่อาศัยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติในชนบทนะครับและทั้งสองคนนี้นะครับผมมีภารกิจที่ต้องลดน้ำหนักให้ได้รวมกัน2กิโลกรัมครับแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญครับผมซึ่งเราจะมีการชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดพุงกันด้วยละครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมเราจะย้อนไปดูที่มาของพุงของน้องทั้งสองคนกันก่อนดีกว่าว่ามีที่มาอย่างไร
ตินโพธิปิติหรือแก๊งครับอายุ 10 ปี
พี่แกงนี่ปกติอาหารเช้านี่กินอะไรบ้างครับ
ก็พวกข้าว
ก็อย่างเงี้ยครับ
อาหารเช้าของแก๊งก็เป็นข้าวผัด1 จานครับ
ข้าวนี่ใครทำให้
อ๋อพี่เลี้ยงครับ
พี่เนี่ย
เลี้ยงรอ หน้า
นี่ขนมปังทาอะไรเนี่ย
ในตัว
เน ยถั่ว
มื้อเช้าแบบนี้พี่แก๊งเขาขอกินให้อิ่มไว้ก่อนครับ
ทำไมต้องกินเยอะขนาดเนี้ย
กินน้อยมันหิว
รู้สึกไงเวลากินน้อย
ประมาณติดใจ
นี่แสดงว่ากินเยอะแล้วมีความสุขนะ
อิ่มสบาย
พอกินอิ่มแล้วก็อารมณ์ดีครับ สิ้นสุดอาหารมื้อกลางวันที่ข้าว3จานครับสำหรับบีม สองวิถีชีวิตไร้พุงกับแก๊งเจ้าของรอบเอว32นิ้ว และบีมเจ้าของรอบเอว 39.5 นิ้ว
และที่สำคัญนะครับน้องๆทั้งสองคนนะครับก็ได้มีโอกาสไปพบที่ปรึกษาทั้ง3อครับนั่นก็คือออาหารอออกกำลังกายแล้วก็ออารมณ์ครับ
สำหรับอแรกคือออาหารทั้งสองได้ไปพบกันที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
อาจารย์สง่าครับ
สวัสดีครับ น้องแก๊งน้องบีม
ที่ปรึกษาออาหารครับอาจารย์สง่าดามาพงศ์
บทเรียนที่ 1 เกมปิดตาชิมอาหาร นั่นคือการที่เด็กได้คุ้นชินกับอาหารเหล่านั้นและตอบถูก แสดงว่าเด็กคนนั้นกินอาหารเหล่านั้นมาก แล้วทำให้อ้วน หรือทำให้หุ่นดี ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 อยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เด็กอ้วนนั้น ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสังคมเมืองอย่างเดียว แต่สังคมชนบทนั้นก็ทำให้เด็กอ้วนได้ แต่แหล่งอาหารที่ทำให้เด็กอ้วนนั้นมันแตกต่างกัน นั่นคือประเด็นที่เราได้เรียนรู้จากวันนี้ครับ ผมอยากจะให้ทั้งน้องบีมและน้องแก๊งนั้นเนี่ย ตอนนี้น้ำหนักรวมกันเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่อีก1 เดือน น้องบีมกับน้องแก๊งเอาน้ำหนักมารวมกันแล้ว ต้องหายไป2 กิโล
หลังจากนั้นก็ได้รับภารกิจลดน้ำหนักรวมกันให้ได้2 กิโลกรัม
ถึงแล้วครับ
จากนั้นก็ต้องไปพบกับที่ปรึกษาท่านต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ครับที่ปรึกษาออกกำลังกายรองศาสตราจารย์ดรวิชิตคนึงสุขเกษม
ทั้งสองคนเนี่ยนะ
ไม่ดีเลย
ก็เป็นไปตามเกณฑ์ของแต่ละคนนะครับเปอร์เซ็นต์ไขมันที่มีอยู่ในตัวของเราทั้งสองคนเนี่ยมันสูงมากไป โดยเฉพาะของน้องบีม เราเนี่ยไม่ค่อยได้ ออกกำลังกายมากเท่าที่ควร หลังจากวันนี้แล้วเนี่ยนะครับคงจะต้องไป
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายให้ทำไม
ให้มันเยอะ
ให้เยอะๆให้มากขึ้น
ยังไม่หมดครับภารกิจนี้ต้องไปพบกับที่ปรึกษาออารมณ์ด้วย
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พวกเรามานี่อาจารย์จิตรานะครับ
ที่ปรึกษาออารมณ์ครับดรจิตราดุษฎีเมธา
โหเรื่องความอยากนะคะ ข้อหนึ่งเลยถ้าอยากขึ้นมาเนี่ยภาษากายเราจะออกแบบตาก็โอ้โหอันนั้นก็อยากกินหูน้ำลายไหลมือเด็กเขาก็จะออกมาแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการตัดง่ายๆใช้ภาษากายเดิมคือเรื่องของการหายใจค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆมันก็ตัดใจนะคะแล้วก็ออก ตัดใจปุ๊บแล้วก็รีบหันทิศไปทางอื่นซะแล้วเราต้องหันสายตาออกจากอาหารด้วยนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หันสายตาเข้าหารเกิดอะไรขึ้น ถูกต้องเลยนะครับอันนั้นคือกฎข้อแรกและพอเราทำได้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีค่าแห่งความสำเร็จอยู่ในใจตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาเราถอดใจนะครับจากอาหารได้จะต้องบอกกับตัวเราเองเย้ แต่อยู่ในใจนะ
และน้องๆทั้งสองคนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันใหม่
ไปไหนครับแก๊ง
ตีเล็กครับ
พี่แก๊งก็หาเวลาไปออกกำลังกายมากขึ้น
ไปไหนครับ อันนี้
ไปออกกำลังกายครับ
บีมก็ไม่น้อยหน้าครับออกเดินแถวบ้านมากขึ้นเหมือนกัน
เดินถึงไหนเนี่ย30ดีกว่า
อะไรนะ
30
จาก50เหลือ
30พอแล้วไม่อยากเดินไปไกลมาก
อ้าวทำไมอ่ะ
อยากให้ตาตามมาด้วยเปลี่ยนใจและเดินไม่ไหวปั่นจักรยานแทนดีกว่า
นี่เดินมา10 นาทีเลิกแล้ว
ที่ตั้งหน้าตั้งตาออกกำลังกายก็เพราะความมุ่งมั่นที่จะพิชิตภารกิจให้ได้นั่นเอง
ต้มยำอะไรน้องบีม
ต้มยำโรมิตครับ
รวมมิตรอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
มี ไก่ เห็ดปลาหมึกกุ้ง
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยครับ
ตอนนี้เปลี่ยนแปลงยังไงครับคุณยาย
ก็ เขากินแค่มื้อนึงเนี่ยกินแค่ชามเดียวก่อนกินสองกินสาม
บีมปรับเรื่องอาหารให้กินแต่พอดีส่วนพี่แก๊งก็เพิ่มเมนูผักมากขึ้นในชีวิตประจำวัน นี่แหละครับเพื่อภารกิจลดน้ำหนักรวมกันให้ได้2 กิโลกรัม ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปน12กรุงเทพ10326วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
ขบวนการไร้พุง